Não fique estressadinha, calma amor, não se exponha. Não fique estressadinha.
ครับผมขอกราบสวัสดีเข้าสู่ช่อง JOKER KING ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน ต้มส้มเนื้อหมูนะครับ ผมเป็นสูตรของภาคเหนือนะครับ จากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วครับผม วัตถุดิบของวันนี้เราจะมี อันนี้เป็นข่านะครับผม ตะไคร้นะครับหอมแดง แล้วก็เป็นพริกหยวกนะครับพริกแห้งครับผมถ้าใครไม่มีพริกหยวกก็ใส่เป็นพริกขี้หนูสวนก็ได้นะครับผม เอาละครับผมหลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบกันเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมครับเราก็ไปตั้งไฟกันเลยครับผมหลังจากที่เราตั้งไฟเสร็จแล้วนะครับ รอให้น้ำเดือดนะครับ แล้วเราค่อยนำวัตถุดิบลงนะครับผม เอาละครับผมระหว่างที่เรารอน้ำมันร้อนนะครับเราจะทำการ คั่วพริกนะครับผมโดยที่เราจะใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับ นี่เลยครับผม เราจะทำการคั่วแค่พริกแห้งนะครับ เราจะคนตลอดเวลานะครับผมเพื่อไม่ให้พริกไหม้นะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันหอมแล้วเราก็เอาขึ้นได้เลยนะครับผม นี่นะครับพริกมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีแบบนี้นะครับ แสดงว่าเริ่มจะใช้ได้แล้วครับผม นี่เลยครับ ได้ประมาณนี้แล้วเราก็เอาขึ้นได้เลยนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับเราก็จะนำพริก แห้งที่เราคั่วไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับเราก็จะนำลงไปเลยครับ แบบนี้นะครับผม เราจะตามด้วย ตะไคร้ แล้วก็หอมแดงนะครับ ใส่ลงไปเลย ตามด้วย ข่าอ่อนนะครับ ผมเน้นว่าใช้เป็นข่าอ่อนนะครับ เพื่อที่ เราจะกินได้ด้วยนะครับ แล้วก็ความหอมนะครับ ถ้าอยากได้แบบหอมจัดๆก็ใช้ข่าแก่นะครับแต่เรากินมันแข็งนะครับ นะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับคือใบมะกรูดนะครับผม นี่นะครับ ตัวใบมะกรูดนี่นะครับผม เราจะฉีกเอาเฉพาะใบนะครับแล้วเอาส่วนก้านออกก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่ทั้งก้านทั้งใบก็ได้นะครับผม ก็จะเอาเฉพาะตัวใบนะครับเราจะเอาก้านออกนะครับผมแล้วเราก็ใส่ลงไปเลย นี่เลยครับผม สำหรับตัวพริกหยวกนะครับให้เรานำมา หิงไฟนะครับผมหรือว่าทำการจี่นั่นเองนะครับแต่เราจะไม่ทำให้มัน แบบอันนี้เกินไปนะครับผมเพราะเป็นไฟเตาแก๊สนะครับไม่ใช่เป็นไฟถ่าน เราจะเอาไว้สูงๆหน่อยนะครับ เราจะทำให้เปลือกมัน ดูแบบไม่ไหม้ไปนะครับแล้วเราก็จะแกะเปลือกออกนะครับผม นี่นะครับผม พอได้ประมาณนี้แล้ว เราก็จะไปฉีกนะครับ เพื่อที่เราจะเอาใส่นะครับผม ผมลืมบอกไปนะครับผม สำหรับคนที่ไม่ชอบน้ำมันนะครับ พริกแห้งเราก็สามารถเอามาจี่แบบนี้ได้นะครับผม แต่เราจะเอาแค่มันเหลืองๆนะครับ ไม่เอาเป็นแบบนี้นะครับผม แบบนี้นี่คือเฉพาะพริกหยวกเท่านั้นนะครับ เราจะทำการฉีกโดยเอาไม้เสียบนะครับ ดึงมาแบบนี้นะครับ ให้มันเป็นเส้นๆนะครับ ปอกเปลือกตรงที่มันดำๆแบบนี้ออกด้วยนะครับผม แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราฉีกพริกเป็นเส้นๆแบบนี้แล้วนะครับผม ก็ให้เราทำการนำลงไปในหม้อได้เลยนะครับผม แบบนี้นะครับ สำหรับใครที่แบบว่า งั้นอย่างนี้ก็สามารถใส่คนอร์ลงไป1ก้อนได้นะครับ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับผม ต่อมาเราจะมาหั่นเนื้อหมูนะครับผม เพื่อทำการเอาใส่ลงไปในหม้อนะครับ หลังจากที่เราหั่นเนื้อหมูเสร็จแล้วนะครับผม เราก็นำลงไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วเราก็คนเลยนะครับ คนเพื่อให้มันแตกออกจากกันนะครับผม แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะไปปรุงรสกันเลยครับผม นี่นะครับ เราจะใส่ผงชูรสกับเกลือนะครับผม หรือว่าใครจะใส่น้ำปลาด้วยก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ชอบน้ำปลาครับ ผมก็เลยไม่ใส่นะครับ ใส่ลงไปครับ ผมลืมบอกไปนะครับผม ใส่มะเขือเทศด้วยนะครับผม นี่นะครับ ถ้ามันสุกแล้วนะครับผม แล้วก็ใส่มะนาวนะครับ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมผักชีนะครับผม นี่นะครับผม น้ำมะนาวครับผม ประมาณ1ทัพพีนะครับ นะครับผม เราก็ชิมดูนะครับว่าเราต้องการความเปรี้ยวประมาณไหนนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ทำการสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม พร้อมรับประทานครับผม ผมไม่มีต้นหอมผักชี ผมก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ ผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม ชอบอย่าลืมกดไลค์ และกด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาเพียงแค่นี้นะครับผม ไว้พบกันใหม่คราวหน้ากับช่อง JOKER KING นะครับ